ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ทองดำ มันข้าวตัง ข้าวเหนียว เชอรี่ ข้าวสวย นู่น อิ่มแล้วคือข้าวปุ้น ข้าวนึ่ง ข้าวกล้อง ข้าวหอม ข้าวจี่ ไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเลย สามตัวเนี่ย ต่างตัวต่างที่มา แต่ก็รักกันดี จี ไปมองหน้าไอเชอรี่ทำไมลูก จี เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ เด็กๆสี่ขาก็กินที่เก่า หน้าตู้ไม้เหมือนเดิม ป้าตาง ป้าตาง ทองดำไม่กินนะลูก หืม ดำเอ้ย
ที่เดือด
ดำไปไหนลูก
ทองดำเอ้ย
สวยสวย ไม่ต้องจ้องหน้าเขาเชอรี่ เดินมาเลยเชอรี่เดินมา เดี๋ยวโดนเชอรี่ตบนะ เชอรี่ตบน้องนะ อ้วนกลมเลย ข้าวฟ่างเรา ใหม่ๆมาพร้อมๆตอนนี้อ้วนกลมเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า